ต้องเห็นพระก่อนจึงเห็นมารน,นี่เป็นเรื่องสําคัญนะเป็นหลักวิชาเลยถ้าไม่เห็นพระนี่จะไม่มีวันเห็นมาน,นี่นะแม้แต่ในพระบรมโพธิสัตว์สร้างบริมีมา20่สมขายแสนมหากับไปเห็นมารมารตัวจริงนะไม่ใช่มารก่อนตัสรู้นะเมื่อบรุอนุตตรสัมมาสัมพธิยาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วส่วนตอนที่ยังไม่บรรลุตอนเย็นนั่นน่ะนั่นยุวมามน์มานเด็กๆนะจ๊ะนั่นมานั่นยังเป็นเทวบุตรมารเพราะท่านจึงนั่งเฉยๆได้ไงทั้งๆทงี่ยังไม่ได้บรรลุทมอะไรปกติคนที่ยังไม่ได้บรรลุทมถ้าเห็นมารมาจะต้องสะดุง้งใช่ไหมะจะต้องสะดุ้งมานแต่ท่านไม่สะดุ้งมานมีธรรมาสะดุง้ง นี่นะมาสะดุ้งนะแต่มาหลังจากที่ท่านบรรลลอนุตตรสัมมาสมัมพุทญยานแล้วท่านไปอยู่ใต้ต้อนอจัประนิครดต้นหรือต้นไทรที่เราคุ้นเคยนี่เลยเจ้ะเจอมานี่ท่านสะดุ้งมานแต่เจอที่โตโคนน,นั้นโผล่มาสะดุง้งสับสนหรือเปล่าไนี่นะตามไม่ทันนะไม่ทันกองเออ จะได้ทันบุญกันหนึ่งเขาไงทันทันหรือเปล่าจ๊ะมานสะดุ้งตอนอาเพราะท่านนั่งเฉยๆถูกไหมจ๊ะสะดุ้งมาตอนอ่าตามทันไหมจ๊ะที่ใต้ต้นาอ่าจับปารณิโครดหรือต้นสาตามทันนะมันจะได้จะได้ทัน คือชื่อเดียวกันแต่ว่าคนละไซส์คนละรุ่นนะคือกระดูกคนละเบอร์พูดย่งไงเออนั้นฟลายเวทนะเ,เป็นละอ่อนถูกมารบังคับหมอสิงมาแต่กลายเนเราเป็นเทวบุตรทึ่นี่เรียกว่าเทวบุตรมารแต่ที่ไอ้มารที่ตัวที่บังคับได้นั่นใต้ทนไซนะ์เนมาอยู่นี่ก็ขยายความไปอีกนิดหนึ่ง เห็นพระแล้วจึงเห็นหมรรเห็นพระอะไรเอ๋เห็นพระธรรมกายอรหันตสมสมตุวิจาเห็นกายธรรมอรหันตสมมสิวิจาที่ท่านได้บรรลุที่เราคุ้นกับคำว่ากายธรรมอรหัตตผลแต่ของท่านจะเลยไปนิดหนึ่งีนนะจ๊ะได้บรรลุ กายตรงนี้นี่เป็นหนึ่งเดียวกันเลยเมื่อท่านได้หยุดนิ่งในสนิทหลุดมาตามลำดับหลุดพ้นมาตามลำดับตั้งแต่ปฐมยามนั่นั้นะหลุดเลยตั้งแต่เห็นดวงปฐมมรรคเป็นชั้นชั้นช้นช,นชนก็ไปเลยหลุดล่อนเหมือนเงาะ ลั่นจกเลือกนี่ท่านก็ลั่นจากกิเลสที่ลุ่มลึกไปตามลำดับเป็นชั้นๆกิเลสหยาบก็จะมีชื่อเรียกอย่างหนึง่งกิเลสปานกลางก็เรียกอีกอย่างหนึง่งกิเลสละเอียดก็เรียกอีกอย่างหนึง่งละเอียดกว่านั้นก็เรียกไปอีกอย่างหนึ่งเรียกไปตามสภาวะของกิเลสอย่างนี้นะจ๊ะแต่ตระกูลเดียวกันมีเข้มข้น มีของมีได้ลูดมีอะไร <c oughs> มีเข้มข้องมีเจือจางอะไรอย่งนี้นะาตามทันไหมอาจจะได้รู้ว่างทีเรเรียกคนหลายอย่างกันอย่างนี้ไงเหมือนคนคนเดียวกันเนะี่ยตอนเด็กๆนั่นเรียกอย่างหนึ่งออนี่นะอ่อสมมติว่าชื่ออะไรดีชื่ออะไรดีหื <c oughs> <c oughs> ชื่อชื่อชื่ออะไชื่อชายเออเขาเป็นผู้ชายนะแต่เจ้าชายเจ็ดสิเอร์ซ็ไม่ใช่นะเด็กชายชายมาโตขึ้นมานายชายเออนี่นะพอมาเป็นนายกอบตก็นายกชายเออถ้าเป็นสสก็สอสอ ใช่อ่านี่นะอาจจะเป็นอ่รามตอตก็เป็นรามตใช่นี่จ้ะคนเดียวกันนี่นะจะตานแก่บุญแก่บารมีบุญส่งผลไม่เท่ากันก็จะเรียกเป็นคนละอย่างกันตามท่านไหมกิเลสก็ในทํหนองเดียวกันนี่นะจะเรียกอย่างนี้จะละได้เป็นชั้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 นก็ไปเรื่อยๆเลย จนกรทั่งบรรลุกายสุดท้ายที่หลุดพ้นอย่างสมบูรณ์สมบูรณ์จากกิเลสอาสวะหลุดมาเลยแล้วก็พ้นจากความเป็นปุถุชนเพราะฉะนั้นผังที่ก็บังคับให้เวียนว่ายะเกิดอยู่ในภพสามก็บังคับไม่ได้เป็นอิสระเลยนี่นะเป็นตัว,ต,วตัวเองนะเป็นตัว,ตวเราเป็นอิสระเลยที่ มีสภาวะใจที่บริสุทธิ์มีความสุขมีญาณทัศนะมีอะไรต่างๆพรีพร้อมหมดเลยกายสุดท้ายนี่นะพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าท่านบรรลุก,กายเนี่ยแล้วเมื่อท่านไปอยู่ใต้ต้นอาจจะปรนิคโลกคำวังสงบนิง่งพยายามมาเนี่ย <c oughs> ่ิลรงพ่อพระครูสมุทรกควีท่านกล่าวว่าหลวงปู่ท่านไล่ฟังว่ามาใหญ่ทีเดียวนะใหญ่ในระดับที่ปัาะสมุททเจ้าท่านสะดุ้งเอ๊ะอะไรมาจากไหนเนี่ยทาไมลักษณะเหมือนกันเลยเออแต่ว่าคนละสีเหมือนกับก,กายที่ข้างในที่ท่านเห็น คับที่เห็นตรงนั้นจะสีต่างกันนั่นดำสนิทแต่มีลักษมีมีลักษณะมหาบุรุษด้วยโอ้มาสงบนิ่งและกำบับปลาลบมาถามกันซึ่งก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสำหรับพระสัมมาสูตรเจ้าทุกพระองค์ที่บรรลุแลว้วเนี่ยพราะพยามารก,กลัวกายมนุษย์ยา ที่มีลักษณะมหาบุรุษและบรรลุอนุตตรสมัสสมมาสัมพุทญาณจับได้ไหมจ๊ะจำได้นะกลัวกายมนุษย์อยากไปมากถ้าได้บรรลุแล้วเนี่ยจะไปซ่อนกันเนี่ยอยากก็เลยอยากจะซ่อนกันได้สนิทเหมือนรถเครื่องมันฟิตอะไรอย่างเงี้ยเออตัวถังดีอย่างงี้มันจะแล่นได้จู้ดยอย่างงี้นะจ๊ะ แต่ถ้าตัวถังบุบๆอย่างพวกเรา,างี้เนี่ยกลัวเมื่อไงกลัวจะรู้เนี่ยเวลาเข้าไปถึงกายผู้รู้ภายในแต่ก็กลัวพอประมาณแต่ถ้ากลัวมากคือกลัวกายมหาบุตรเปลือกข้างนอกเป็นมหาบุตรและได้บรรลุกายทำอรหัตผลนี่กลัวมากเวลาซ้อนมันจะสนิทเลยไม่มีช่องว่างที่ก็จะสอดแทรกเข้าไปบังคับอะไรได้มันสนิทตรงนี้ พราะฉะนั้นก็จะถามก็จะมาถามแล้วมานที่มานี่เป็นแค่ทูตนะอเออทูตส่งตัวแทนมาถามเพราะปริมาณขเขามันมีจำนวนมากมเขาเรียกว่าอ่าอูอมูไม้มกันแลวกันไม่มีพันธะอะไรนะอ่าเป็นเป็นเป็นทีมของเขาอย่างนี้จะเยอะแยะไดหมดเลย แล้วเขาก็จะมีภพภูมิเขาอยู่นะเออภพภูมิเขาอยู่แยกต่างหากเลยที่ระเดชกคุณลวงปูท่านเรียกทำสามประการนี่ไงนี่นี่นะทำที่เป็นกุศลที่เรียกว่ากุศลธรรมะหรือทำขาวที่เราสุกธรรมใช่ไหมลูกใช่ครับผมสุกธรรมทาสีขาวนี่นะ ก็จะมีภพภูมิอยู่ต่างหากแยกกันแล้วก็ทำที่เป็นอกุศลธรรมะหรือการหาธรรมคือทําดำที่เรียกว่าทรดำเพราะมันสีดำก็จะมีภพภูมิอีกอันหนึ่งนี่นะถ้าอภิยากตาธรรมนี่ไม่ขาวไม่ดำคือดำกับขาวผสมกันก็จะเทาสีสงงีนึกออกไหมก็จะมีภพภูมิอยู่ อัธยาศัยจะไม่เหมือนกันนี่นะอัธยาศัยก็รัอย่างกันก็จะแยกกันอยู่แต่ก็เห็นกันได้มองเห็นกันได้แต่ก็แยกกันก็ต่างก็มีปริมาณพอๆพอกันนะกำลังก็พอๆกันนะขึะ้นอยู่ว่าใครชิงช่วงช่วงทิงก่อนกัน นี่จ้ะพอเห็นพระแล้วจึงเห็นมรนต่ที่นี้เมื่อท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสมาัมพุทสญาณใหม่ๆเนี่ยท่านยังก็แค่บรรลุอ่ะนะพ้นทุกข์นะ่้แต่ยังไม่รู้จักมารเพราะการไม่รู้จักเนี่ยและได้ยิงคำถามที่แปลกเป็นครถามแรกที่เจอเมื่อบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทญาณแล้วเนี่ย ท่านจะสู้กับเราหรือว่าจะโปรดสั์โลกตามธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าที่ผ่านๆมาให้เลือกเขาคำถามนี้ใหม่สำหรับพระพุทธเจ้าองค์ใหม่เป็นคำถามที่แปลกซึ่งท่านกำไรู้เรื่องยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคำถามนี้เพราะว่าอาจารย์สายของท่าน เป็นภาคโปรโดแต่มาเจอแบบภาคที่ปราบกันโดยภาคถูกปราบมาถามกันอย่างนี้นะทะกันอย่างนี้เนี่ยก็ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะต้องแสวงหาความรู้คําตอบนี้จะแสวงหาคําตอบนี้ได้ก็ต้องไปถามพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆไงที่ทันดับขันธบริพานไปแล้วอยู่ในอายตนานิพานนพานนิพพานถอดกายได้เลยจ้ะ มีธรรมกายทั้งหมดเลยเยอะแยะมากมายนับพระองค์ไม่ท้วนอีวิธีการที่จะเข้าไปถามได้ท่านก็ต้องหยุดนิ่งภายในเข้านิโรธภายในนี่ยตกศูนย์เข้าสู่สัพปธิเสสนิพานนิพานเป็นในกายมนุษย์ของท่านกายหยาบของท่านก่อนแล้วนิพานในกายธรรมของท่าน แล้วจึงจะเข้าไปนิพพานที่พระพุทธเจ้าที่ดับขันธบริพพาไปแล้วอยู่เราฟังดูชื่อเดียวกันแต่ว่าแตกต่างกันหน่อยนะจ๊ะตามทันไหมทันหรือเปล่าจ๊ะเข้านิพพานในตัวก่อนแล้วจึงจะไปเข้านิพพานที่มีพระนิพพานท่านอยู่ตามทันไหมจ๊ะ,ะทันนะตรงนี้ต้องตามไม่ทันนะดีสุดคือให้เห็นพระก่อน ท่านจะไปเห็นทังนั้นแล้วท่านก็เข้นน้โลธนะเั้นเนโลธคือหยุดอย่างนี้นิโรธนิโรธทแปลว่าวหยุดหยุดนิ่งพอหยุดนิ่งก็ตกศูนย์เข้าไปเลยแล้วยิ่งท่านหมดกิเลสแล้วจึงไม่มีอะไรที่จะมาเหนี่ยวรั้งท่านได้เพราะว่าท่านทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวนะได้อย่างบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็เข้านรโรธ หยุดนิ่งก็จะดับจากตรงนี้คือหายแวบจากตรงนี้ไปที่ละเอียดกว่าแล้วเข้าสู่ยตนานิพน์แล้วก็จะเข้าไปถามพระพุทธเจ้าด้วยการหยุดนิ่งอยู่ภายในนิ่งอยู่ภายใน,นยกระเดกจิตนิดหนึง่งในตำแหน่งแห่งความสำเร็จแห่งความบริสุทธิ์ตรงนั้นแล้วก็จะรู้เรื่อง,องรู้ราวได้คำตอบออกมา จะถามอย่างเงี้ยเพื่อเข้าไปซ้อนกับพระเจ้าพระมงค์ก่อนเนี่ยนะวิธีถามมันมีอยู่หลายหลายวิธีแต่ท่านจะใช้วิธีการอย่างเนี้ยซึ่งมันเร็วดีนี่เข้านิโรธไปต่อนินโรธของรู้ญาณขององค์ที่เข้าไปก่นกอนนั้นไปถามว่าบุคคลที่มาเนี้หรือผู้ที่มานี่คือใคร ขาถามคำถามอย่างเงี้ยเราจะตอบว่าไงก็เข้าไปในนิโรธของพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนเนี่ยโดยไปซ้อนกันนะได้สนิทเลยพอซ้อนแล้วพระุเจ้าพระองค์ก่อนจะตอบมาก็เรียกว่าตัสรู้ในนิโรธโอเออคือความรู้ที่เกิดขึ้นตอนหยุดนิ่งใดสนิทที่เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ก่อนก่กอนนั่นตามทันไหม,มทันไหม ท่านไม้ท่านอ่าอย่างนี้ไงพระองนั้นก็จะคือเวลาถามตอบที่ง่ายที่สุดเร็วง่ายตรงรัดแล้วก็เขาเป้าอย่างเงี้ยเขาจะไปซ้อนกันอย่างนี้นี่นะคือถ้าผู้ภาษามนุษย์ก็คือเอาใจเราไปใส่ใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราโดยเราต้องเห็นแจของเราก่อนแล้วก็เห็นใจของเขา เราจึงจะเอาใจของเราจะไปใส่ใจเขาได้เอ,เอาใจเขามาใส่ใจเราได้ตามทันไหมทันไหมถนายข่า,าสักกองสิ<ก>เอา้านี่นะนี่ลักลอบก็ได้นะนี่นอะถึงไหนละเออน,นี่นะตามทันนะถ้าเป็นมนุษย์อยาก เอาใจเราเราไปใส่ใจเขาเอาใจเขาไปใส่ใจเราี่เราฟังจุนกุ้นเคยนะแต่เราไม่รู้เรื่องหรอกเนาะแต่เราเข้าใจอีกแบบหนึ่งอ๋อต้องทําความเข้าใจนี่ของคนคนนั้นว่าเขาเขาเป็น,นึ่งเขาอย่างนี้เองอะไรเงี้ยนะเอออย่างนี้ไงใช่ปหจ๊ะเราว่าจะเข้าใจลำหน่อยก็เขาเขา,ขาเป็นอย่างนั้นแ่ะเราจใจเขาเป็นอย่างนี้ได้ไงเราก็ต้องเข้าใจเขาอะไรเงี้ใช่ไหมจ๊ะแต่จริงเรายังไม่เข้าไปในใจเขานะะ นี่เออแล้วเขาก็ยังไม่เข้ามาในใจเราถ้าจะเข้าใจเขาได้เราก็ต้องเห็นใจเขาแล้วเราต้องเอาใจเ,าเราเข้าไปอยู่ในใจเขาตามทันไหมอ่าตอนนี้แทนที่จะเป็นใจของมอนุษย์นี่นะใจของพระพุทธเจ้ากับพระพุทธเจ้าเออที่เข้าด้วยวิธีเข้านิโรธสมาบัตินี่ไงแล้วไปซ้อนกันสนิทเลยนะนี่ซ้อนกันได้สนิทเลย พอซ้อก็ได้สนิทแค่นั้นแหละหนึ่งแล้วก็กระดิกจิตนิดหนึ่งกระดิกจิตเหมือนกระดิกนิ้วใช้เวลานานไหมไม่เบาหรื้อแรงเออถ้าอย่างเงี้ยแรงอย่างงี้ก็เรียกทุบนะเออไม่เรียกว่ากระดิกนะอะถ้ากระดิกเออนี่นะกระดิกจิตเบากว่าน,นี้อีกคือนึกนิดหนึ่งนึกเหมือนไม่ได้นึกเงี้ย เคยมีสำนึกลึกๆไหมที่สำนึกรักบ้านเกิดอะไรเงี้ยนะคือมันมันลึกๆกันมาเนี่ยเราเราอยากทำบุญยังไงเนี่ยโดยที่เราไม่ได้คิดมาก่อนเนะเคยไหมเคยไหมตั้งเคยตั้งเคยเนี่ยอืมคลายเราเดินไปเฉยๆเนี่ยเราเดินไปตาเราก็ดูนู่นนี่อยู่ๆก็มีความคิดอะไรมันผ่านเข้ามาในใจเรามีไหมเคยมีไหม อ่านั่นแหละจ้านั่นแหละจ้าเออโอ้โหนี่ะเขต้องเว้นว้าให้เข้าใจก่อนไงอย่างนี้เขาเรียกกระดิกจิตคือนึกนิดนึกเหมือนไม่ได้นึกแต่ไม่ได้นึกก็คือการนึกเออนี่นะอย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนิดนึงอะไรเงี้ยตันทันไหมตัน ทำไมทำหน้างงๆนั่นแหะอ๋อตั้งใจนะอ๋ออืมนี่ไงแล้วก็พอถูกส่วนถูกส่วนท่านถูกมาตั้งแต่แรกแหละส่วนที่เหมือนเราเวลาเราปรุงอะไรกันเนี่ยนะต้องใช้ส่วนเท่าน,นั้นส่วนเท่าน,นี้ส่วนน่อะไรต่าง,างส่วนของใจเห็นจำก็รู้รวมให้ส่วนได้พอด,ดีปุ๊บก็เป็น ตรัสรู้ในนิโรธก็เกิดขึ้น,ตร,รน,นตรัสรู้แปลว่าอะไรตรัตนี่นอจาจกแปลว่าพูดน,นีเ่เนียังแปลว่าความรู้ที่เกิดจากการเห็นแจ้งความรู้ที่เกิดจากการเห็นแจ้งเขาเรียกว่าตรัสรู้เออคือต้องเห็นแจ้งก่อนและความรู้ก็เกิดพร้อมกันไม่ก่อนไม่หลังไง ตามทันไหมอ่าออ,อย่างนี้ตัดสรู้อย่างสมมติเราเห็นของไกลๆอย่างเงี้ยแต่เรายังไม่รู้ก็ไม่เรียกว่าตัดสรู้แค่ดูเฉยๆเอออย่างนี้นะแต่ยังไม่รู้ตามทันไหมเอ๊เอมละมันจะมาคนหรือลิงอะไรเงี้ยเห็นเธอสองไปที่กระบอกขมมวเพราะว่ามันยังไม่แจ้งนี่นะนีอ่อะไรครึบคือครึบคือตามทันไหม ออนี่นะเออนี่นี่เดี๋ยวก็ทั้งคืนนี่ละเ้ยอืมนี่ไงทัศนุคือความรู้จรแจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งก็แปลว่าอะไรเห็นว่าเป็นภาพแล้วก็รู้เรื่องราวพร้อมกับที่เห็นภาพนี่อย่างไงี้ไงนี่ทัศนุ ในนิโรธในตอนที่หยุดนิ่งในสนิทตามทันไหมทั้งหมดนี้จึงเรียกว่าตัดสรู้ในนิโรธเออ,อตามทันไหมนี่นะนี่งี้งีง,งนี่ก็เข้าไปพระองค์หนึ่งท่านก็ตอบว่าบรารมีเรายังอ่อนกว่าเขาถ้าทุเขาแก่กว่าเรากลับไม่ใช่ หน้าที่ของเราหนึ่งเราสู้ขเขาก็ไม่ได้กำลังเราสู้ก็ไม่ได้ถ้าภูภาษจชาบ้านก็กระดูคนระเบอ,อตามทันไหมคนละรุ่นแล้วก็ไม่ใช่ภารกิจของเราถ้าภูภาษจชาบ้านคือภารกิจของเรากระทรวงศึกษาเป็นพระบรมครูบรมศา,าสดาสั่งสอนมนุษย์และเทวดาเท่านั้นไม่ใช่กระทรวงการาโหมตามทันไหม ออนี่นะท่านไหมนี่อาจะได้ตามไล่เข้าไปไที่านนี่ไงเพื่อให้ชัวร์ไปถามอีกพระองค์หนึ่งนี่นะแล้วให้เพื่อให้ชัวร์ถามทีละหลายหลายองค์ดีกว่าอ่อาน,นั่นก็ญาณทัศนะพุทธญาณก็แผ่ไปไปซ้อนกันเรื่อยทีละหลายหลายองค์เลย ก็ตอบเหมือนงานทุกพระองค์ก็เอาอีกทีละหลาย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 องค์เออสมมติทีละร้อยองค์ทีละพันองค์ทีละหมื่นองค์ทีละแสนองค์ทีละล้านองค์ทีละโกดตั้งแต่ทีละสิบโกดเออย่างนี่นะอ่านจะได้เห็นภาพไงนี่นี่นี่เออเรื่อยไปเลยลักลอบทําก็ได้นะสิบโกดนี่นะตามทันไหม แล้วทุกพระองค์ในข่ายพุทธญาณที่ปิดซ้อนกันสนิทก็ตอบเหมือนกัดทุกพระองค์เลยประโยคเดียวกันเลยในยะเดียวกันเลยอย่างนี้ไง,ไงทุกพระองค์ทุกพระองค,ทองค์ทุกพระองค์เข้าไปอย่างนี้ไงมันไม่ใช่ภารกิจของเราไม่ใช่หน้าที่เราหน้าที่เราภารกิจโปรดเทศนาสั่งสอน พระนั้นเมื่อไปถามนับพระองค์ไปทวนเพราะใช้เวลาเข้าในโลกถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ได้ลุกไปขบฉันหรือเข้าห้องน้ําไหนเลยนี่นะก็แปลว่าใจนิ่งแน่นไม่ถอนถอยเลยเพราะไม่มีกิเลสอาสวะที่จะเหนียวล้งออกมายิ่งเข้าไปก็ยิ่งกว้างไปเรื่อยกว้างไปเรื่อยเลยเห็นได้รอบทิศรอบตัวหมดเลยก็ไปถาม ซ้อนกันเป็นหนึ่งเดียวเจ้ากระทั้งสุดรู้สุดญาณของท่านสุดบารมีของท่านและทุกโรกงที่ไปถึงได้ครบจัดวันก็พระเจ้าที่ละเอียดละเอียดท่านก็สอนละเอียดมาบอกตอบเขาได้แล้วนั่นแหละจ้ะตามท่านไหมตามก็ถึงตอบพายามาน มานตัวจริงที่มีลักษณะเหมือนพระแต่สีดำนี่เนาะมาอยู่ตรงนั้นเนว่าเราจะโปรดสัตว์ไงเราจะโปรดสัตว์ตามพุทธประเพณีที่ผ่านผ่านมานี่ไงนี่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 เรากำลังอ่านอยู่ทีเนีพยามารก ก็ของเงื่อนไขซึ่งกันและกันซึ่งครูไม่อยากเคยเล่าให้ฟังมาแล้วคงจำกันได้นะจ๊ะจำได้ไหมอาจจำไม่ได้กันแล้วไปก็จะเล่าให้ฟังใหม่ไงอ๋อก็อย่างงี้ไงก็ เราจะปลดสัตว์งั้นก็ดีแล้วละ่ะที่จะปลดสัตว์ในผู้ปาษาชาวบ้านนะก็จะให้ท่านปลดสัตว์ไปแต่ว่าท่านจะมีอายุขัยได้แค่แปดสิบปีเท่านั้นเ,เกินกว่านั้นไม่ได้นะต้องปลดสัตว์แต่งเดียวไอ้มีอายุได้แค่เนี้ โอ้ทำไมจำกัดเราขนาดนั้นล่ะบอกก็เราก็ให้แค่นี้แหละเอาถ้างั้นเราเราของเงินบ้างได้ไหมตดตอบถ้ามีใครมาอารัตนาให้เราอยู่ต่อ,อ,อมีชีวิตยอยู่ต่อเพื่อโปรโยสัตว์ท่านจะยอมไหมออได้แต่ให้เพียงสิบหกครั้งเทออออ่ากับโสรถกิจ กิจสิบหกเออกิจสิบหกคืออะไรกิจสิบหกก็คือเวลาพิจารณาอริยสัจสี่ทีละสี่นึ่นแต่กายทำโคตภูพิจารณากายต่างๆเหล่านั้นแล้วก็เป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์อริยสัจสี่สี่ครั้งเนี่ยรวมเรีย รวมแล้วก็คือ16 oh. เรียกว่ากิท16จะตั้งพยยิจารณาเช่นทุกมีจริงเป็นสิ่งที่ควรจะรู้ได้รู้แล้วอะไรต่างๆเหล่านี้นะมันก็มีภาษาบาลีรับรองแต่ว่าครูม่อยาจะไม่พูดนะไปหารายลนะเอียดเอาไปศึกษาเอาว่าสรุปว่าเราให้แค่16ครั้ง16ครั้งเท่านั้นถ้ามีใครอาราธนาแล้วก็ให้อายุ ยืนไปถ้าท่านพบวิธีการที่จะทำให้อายุยืนได้เราจะเปิดทางให้แต่ให้แค่สิบหกครั้งตามที่ท่านขอมาถ้ามีคนอาราธนาเออบอกอาทางงั้นก็ตกลงนี่นะแต่ขออย่างหนึ่งคือถ้าเราโปรดสัตว์โลกแล้วก็จะได้กีดขวางสัตว์โลกจะได้กีดขวางสัตว์โลกได้ไหมอย่าไปกีดไปขวางกัน,กนแล้วไปบังคับ คือให้สัตโลกได้บรรลุธรรมตามท,ที่เราได้สอนนี่นะเอภอิอย,ายามันก็ได้ให้ให้สอนได้อย่างนั้นเราจะไม่บังคับอย่างนี้นะจ๊ะแต่ท่านตั้งดับขันบบธปริยานเมื่ออยู่ได้แปดสิบปีเท่านั้นนะแล้วก็ถ้าไม่สอนเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมได้จะดี พราะถ้ามนุษย์รู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วเดี๋ยวก็จะพ้นจากการเป็นบ่าวไปท่ายของเราแล้วสิอเออบอกมันไม่ได้เรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องที่เราจะต้องสอนเรื่องนี้เอาถ้าไม่ได้เราก็ไม่ได้เหมือนกันนะเออถ้าไม่ได้เราก็อาจจะต้องเข้าไปบังคับสัตว์โลกให้เป็นงั้นเป็นงี้อะไรหนางอะไรงนี้ก็โต้ตอบก็เป็นอย่างนี้<อ>งงนะ เอาแค่นี้ก่อน